และแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนวิธีการทดลองขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือเราจะทำการใส่ดินลงไปในขวดใบที่หนึ่งนะครับ โดยครูจะทำการใส่เข้าไปนะครับ ครึ่งขวด อ่า ทยอยใส่ลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้หากนักเรียนมีกรวยนะครับ ก็สามารถนำกรวยมาช่วยในการตักดินใส่ลงไปในขวดได้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ดินของเรานั้นตกหล่น เมื่อตักเสร็จแล้วนะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ อ่า ปิดแบบนี้เลย จากนั้นนะครับ ครูโอ๊บก็จะนำขวดใบที่สองนะครับ ซึ่งขวดใบที่สองนี้เราจะไม่ใส่ดินนะครับ แต่เราจะปิดฝาเหมือนกับขวดใบที่หนึ่งเลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำขวดทั้งสองใบนะครับ นักเรียนไปตั้งเอาไว้กลางแดดเป็นเวลา สิบ นาทีด้วยกัน เราจะทิ้งเอาไว้ท่ามกลางแดดจ้าแบบนี้เลยนะครับ นักเรียน ทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเรามาสังเกตผลกันครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูขวดใบที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยครับ นักเรียนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในขวดใบที่หนึ่งไหมครับ อ่า สังเกตดีๆนะครับ ว่าภายในขวดใบที่หนึ่งนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ คำตอบก็คือมีน้ำซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ นักเรียน นักเรียนเห็นไหมครับว่าในขวดใบที่หนึ่งนั้นจะมีน้ำเกาะอยู่บริเวณภายในขวด ต่อไปเรามาดูขวดใบที่สองกันนะครับ นักเรียนซึ่งเป็นขวดเปล่าปิดฝาเอาไว้ ถ้านักเรียนสังเกตให้ดีนะครับ ขวดใบนี้จะไม่มีน้ำเกาะที่ข้างขวดนะครับ หรือมีน้ำเกาะที่ข้างขวดแต่ว่าน้อยกว่าขวดใบที่หนึ่งนั่นเองครับ